สวัสดีครับผมพ่อมาเลี้ยงครับประจองอั้มคนใต้หาปลานะครับวันนี้ก็พามายิงปลากันตอน มันเย็นๆนะครับ มีสภาพไม้ เป็นโครงครอบพึ่งโละน้ำนะครับ มาเดินยิงดูนะครับนี่ครับยาวไปถึงนู้นครับ เป็นไม้ธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็มากับนี่ครับเบาะไม้นะครับ เป็นกำคอรางอลูมิเนียมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะมาลองดูครับว่าจะมาไหนมานะครับวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราชมผลงานกันเลยนะครับว่าจะมีตัวได้ชมได้ยิงไหมนะครับ นี่ครับถ้าว่าไม้ฝนก็ตกแล้วครับเดี๋ยว โอเคครับ โดนครับโดนโดนโดน โดนครับโดนโดน ปลานินปลานิน ดูนะครับโดน อืม ใส่ถ้วยครับตัวนี้ อืมเยอะดีครับตัวนี้เยอะเยอะเยอะ อืม นินใหญ่ครับนินใหญ่ เจ้า โอ้เสียงโอเคครับ วู้ฮู้ ครับใส่ปลานินด้วยครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ใส่ประมาณเกือบเกือบโลนะครับตัวนี้ โอเคครับ มาเลยครับเต็มเด็ก ครับ ครับมาเดิมบอกไม่ด้วยนะครับวันนี้ ครับเป็นรางมีเนียมเพิ่งสั่งมานะครับ เป็น นี่ครับใส่ปลานิล นี่ครับ นี่ครับตัวนี้ นี่ครับกระบอกไม้ เป็นทรงกำคอ รางมีเนียมนะครับ โอเคครับมาเดิมได้เลยครับเต็มเลย ใหญ่เลยครับตัวนี้ โอเคครับ